สำหรับข่าวนี้นะคะ พี่น้องก็จะมาเว้าเรื่องเล่าวของเสี่ยนนท์กับซอบีนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นพ่อฮักเป็นพ่อของอีหลาน้อยอีกผู้หนึ่งก็แล้วกันนะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นถือว่าอีหลาน้อยเป็นลูกสาวของเพิ่นอีกผู้หนึ่งคือกันนะคะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องแล้วก็ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ พี่น้องนะคะสำหรับข่าวนี้ต้องถือว่าเป็นข่าวที่จะได้ฟาดเคราะห์นะคะ พี่น้องมันเป็นเรื่องเล่าที่บอกเลยว่าเป็นการคาดบ่ถึงนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าเหตุเหตุสุดวิสัย แต่สิ่งที่ดีก็คือคนบ่ได้เป็นหยังนะคะ พี่น้อง หลังจากได้ไปทำการแสดงนะคะเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ก็คือไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องอยู่ที่เทศบาลของชัยอำเภอของชัยนะคะ พี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งอยู่ในเวลาขณะเดินทางกลับของเสี่ยนนท์กับแม่บีหรือซอบีนี่เองนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่คาดบ่ถึงนะคะ เพิ่นก็ได้ขับรถไปด้วยความเร็วพอประมาณนะคะ พี่น้องก็อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งกิโลเมตร อะไรเขาเอ่นว่าอย่างพี่น้องเพิ่นแล่นประมาณแปดสิบกิโลแปดสิบ แล่นแปดสิบประมาณนั้นนะคะ พี่น้องบ่เกินนะคะ พี่เด้อถือว่าบ่เกินเพราะว่าเสี่ยนนท์เองจะบ่ขับรถเร็วอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเพิ่นเองก็ได้ขับรถไปนั่นรถของเพิ่นก็คือรถอันผาดนะคะ พี่น้องเนาะสีขาวนะคะ พี่น้องเออในระหว่างทางนะคะ พี่น้องขับไปนะคะก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เห็นมีหมาแล่นข้ามจากเกาะกลางถนนมาทั้งหมดสามตัวนะคะ พี่น้องคาดการณ์ว่าคิดว่ามันจะวิดไปแล้วนะคะ พี่น้องสรุปแล้วตัวสุดท้ายคือตัวที่สามมันบอวิดพี่น้องจ๋าได้ส้นเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ พี่น้องคาดการณ์ว่ามันก็คงจะเจ็บพอสมควร เพราะว่าหลังจากเพิ่นจอดรถลงมาเบิ่งแล้วนะคะ ในกรณีนี้เสี่ยนนท์เพิ่นเป็นผู้มีสตินะคะ แล้วไอ้ที่สำคัญก็ขับรถบ่เร็ว เพิ่นก็เลยประคองพวงมาลัยไว้ได้นะคะ ก็ถือว่าลงมาจอดข้างทางริมทางได้แบบ อ่าปลอดภัยนะคะ พี่น้อง แต่ที่สำคัญก็คือเพิ่นเองก็ห่วงอยู่ว่าหมาตัวนั้นเป็นยังไงแบบใด แต่ตามความรู้สึกของเสี่ยนนท์แล้วรู้สึกว่าหมาตัวใหญ่คักพี่น้องตัวใหญ่ว่าซ้ำกันกับงัวน้อยเอารถว่าสั่นแล้วว่านะคะ พี่น้องชนเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ พี่น้องสรุปแล้วรถก็เลยบอกเลยว่าพังหลายพอสมควรนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ก็แล้วกันนะคะ คนก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็พยายามที่จะไปค้นหาเนี่ยพี่น้องนำหาเบิ่งว่าหมาอยู่ไสจังใดมันเจ็บหรือเปล่ามันไปได้บ่สรุปแล้วบ่เห็นหมาเลยพี่น้องนั่นหมายความว่าหมามันก็คงจะบ่ได้เจ็บหลายมันสามารถที่จะวิ่งไปต่อหรือว่าเดินทางกลับบ้านมันไปได้ก็บ่รู้ว่ามันไปอยู่ไสยังไงนะคะ พี่น้องมาที่เดียวสามตัวนะตอนนี้บ่เห็นเลยว่าหมาอยู่ไส นะคะพี่น้องกะคิดว่ามันก็คงจะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านแถวๆนี้แหละนะคะพี่น้องแต่รถของเสี่ยนนท์ก็ถือว่าพังไปหลายพอสมควรนะคะพี่น้องมาเหตุตรงนี้ก็คือดีแล้วที่หมาก็บ่เป็นหยังคนก็บ่ได้เป็นหยังนะคะพี่น้องเสียหายแน่ตั้งแต่รถนะคะพี่น้องก็ถือว่ามีประกันนะคะเพิ่นก็ได้เอิ้นประกันมารับไปเคลมในที่สุดก็คือรอรถสไลด์นั่นเองนะคะพี่น้องนะคะส่วนตัวเลขนะคะพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องแม่พญาสายซ่อมนะคะพี่น้องซ่อมมาฝากมาต้อนกันอีกแล้วนะคะพี่น้องตัวเลขอันนี้นะคะพี่น้องตัวเลขรถคันนี้นะคะซึ่งเสี่ยนนท์เพิ่นเองก็เพิ่งได้ไปนะคะซื้อมานะคะก็ใส่บ่ทันได้โดนดอกนะคะพี่น้องเอาถือว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะพี่น้องเนาะก็คือส่วนตัวเลขนะคะพี่น้องเป็นเลขสวยนะคะพี่น้องเลขเลี่ยงเลขตองนะคะพี่น้องเออต้องบอกว่าเลขตองนะคะพี่น้องเลขนั่นก็คือเก้าเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเอาจัดไปนะคะพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องหากว่ามีโอกาสก็จัดไปนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เฮาอยู่ในความที่เฮาบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าของการเสี่ยงโชคกันแล้วกันนะคะนี่คือเรื่องเล่าของเขาที่ได้นำมาเว้าสู่กันฟังนะคะถ้าเว้าถึงเรื่องของตัวเลขเอ่อเรื่องเล่าของทะเบียนรถคืดพ่อไปอีกแล้วพี่น้องต้องขอประทานอภัยสีสีนำมาเว้าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของแม่พญาสายซ่อมนะคะพี่น้องซ่อมไปซ่อมมาคืดพ่ออีกแล้วพี่น้องต้องขออนุญาตเอามาเว้าสู่กันฟังอีกนะคะเรื่องเล่าของเสี่ยนนท์ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องเล่าที่เฮาได้มาเว้าสู่กันฟังนะคะกับบ่ได้มีผู้ใดเป็นหยังและที่สำคัญรถก็ถือว่าเคลมได้นะคะพี่น้องประกันรับผิดชอบอยู่แล้วเนาะและบัดนี้มาคิดพ่อตัวเลขอีกพี่น้องก็ลืมเว้าไปนะคะขออนุญาตร่วมกันไว้ในคลิปนี้เลยนะคะนั่นก็คือในช่วง บุญกฐินเอ่อบุญกฐินของอีหลาน้อยนะคะอีกคลิปหนึ่งแอดเพนได้ลงไปแล้วเรื่องเล่าของอ่าตัวเลขยอดกฐินนะคะพี่น้องก็ถือว่าห้าลังคนก็รอคอยอยู่แอดเพนเองก็ได้แจ้งไปแล้วเขาไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นอีกคลิปหนึ่งส่วนคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของในงานนะคะพี่น้องในงานกฐินของแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้จัดขึ้นนะคะ ย่ามมือเศร้าเออย่ามมือมือแรงนะคะพี่น้องเย็นวันที่หนึ่งถือว่าเป็นการฉลองกฐินนะคะพี่น้องฉลองก็โดยการเพิ่นได้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงนั่นก็คือมีอีหลาน้อยเป็นบอร์ดนะคะพี่น้องเป็นเจ้าของวงของของเจ้าของเองว่าต่อไปนะคะพี่น้องนั่นก็คือได้ทำการแสดงผ่านไปแล้วน้ำกลางคืนแม่นบ่คะส่วนย่ามมือเศร้าบาดนี้พี่น้องแต่ความน่าฮักของอีหลาน้อยก็คือบอกเลยว่าบ่อยตั้งแต่ว่าเอิ่นว่าอยู่จนสอดแจ้ง จนเตยล่าถ้าบอกว่าคำว่าเตยล่านี่คือเอาจนจบแม่นบ่พี่น้องจบจนสอดแจ้งโคโลพี่น้องแจ้งจ้างปางอีหลาน้อยก็ได้มาทำการร่อแห่กฐินเข้าวัดพี่น้อง ในการนำรถแห่กฐินนะคะพี่น้องเพิ่นก็เองก็ได้ว่าจ้างนะคะกับรถแห่รถแห่คันนี้เป็นรถแห่ที่อีหลาน้อยเคยไปขึ้นห้องเพลงตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ก่อนสิโด่งสิดังถือว่ารถแห่คันนี้ได้มีพระคุณกับอีหลาน้อยอีหลาน้อยเองก็เลยอยากตอบแทนพระคุณเพิ่นแน่โดยการได้ไปว่าจ้างว่าจ้างการจ้างงานเพิ่นมานะคะพี่น้องร่วมงานกฐินที่เจ้าของได้เป็นเจ้าภาพนะคะนี่คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องนั่นก็คือแต่จริงๆแล้วบอกว่าพ่อโจเพิ่นก็มีอยู่รถแห่สองคันแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอสนับสนุนทางวงที่ทางรถแห่คันที่อีหลาน้อยเคยได้ไปทำมาหากินกับเพิ่นนะคะก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณผู้หนึ่งนะคะที่เฮ็ดให้อีหลาน้อยได้มีโอกาสได้ฝึกฝนเจ้าของได้เก่งมือเก่งขึ้นนะคะพี่น้องได้ย่าวๆมาจนถึงซุมื้อนี้ได้ขึ้นมาเป็นลูกสาวแห่งชาติได้ขึ้นมาเป็นลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็บ่ลืมรถแห่คันนี้นะคะพี่น้องบ้านนี้รถแห่คันนี้อีหลาน้อยได้ขึ้นไปฮ้องเพลงพร้อมพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าถ้าอีหลาน้อยได้ขึ้นขั้นใดก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะคะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็มีตัวเลขของรถแห่คันนี้มาฝากพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนั่นก็คือแปดสองเจ็ดห้าหก แปดสองเจ็ดห้าแปดสองนะคะพี่น้องโอ้ยด้วย แปดสองขีดเจ็ดห้าแปดสองนะคะพี่น้องแต่ก็ได้ยินว่าไปออกแล้วพี่น้องไปออกทางลาวแล้วสั้นเห็นว่าไปออกเจ็ดห้าประมาณนั้นนะคะพี่น้องเออเอาจัดไปนะคะพี่น้องนี่เด้โศกหมันกสิมาน้ำจังสี่ตัวนะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องเลขรถของพอนนเลขรถของอ่าซอบีเลขรถเลขรถคันนี้ก็คือเก้าเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อของเสี่ยนนท์นะคะส่วนเลขรถของรถแห่นะคะพี่น้องก็คือแปดสองขีดเจ็ดห้าแปดสองนะคะพี่น้องเอาตามนั่นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ขอให้โชคหมานขั้นอ่อนนะคะพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมขอให้เฮงปังๆในงวดที่สิฮอดนี่ก็คือวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณสุผู้สุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนำอยากแสดงความคิดเห็นกับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยก็พ่อโจได้ฝากช่องให้กับเอ็ดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะพี่น้องเฮงเฮงปังปังสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี ซี โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ